สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับมาลุยกันต่อเลยครับส่วนข้างล่างสตาร์ทไม่ติดละ แท็กจะหันมาฝั่งนี้นะ มันก็ค่อนข้างจะยากยากนิดนึงครับ นี่ก็DOOSANไปช่วย เจ้า ฮิตาชิครับ ไปช่วยกันดึงอีกทีหนึ่งแท็กมันจะมาฝั่งนี้ครับ มันไม่ได้ ไปฝั่งที่ฮิตาชิเขาตักดิน มันจะขวางลำอยู่ครับ ดึงค่อนข้างจะยากถ้าสตาร์ทติดก็คือ เดินล้อมาฝั่งนี้ก็น่าจะโอเคอันนี้ไม่ เล่นจน สตาร์ทไม่ติดแล้ว แต่ขยับได้นิดนึงแล้วครับ ดึงแบบดิบๆ <laughs> แบบไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง ขึ้นมานิดนึงแล้ว ค่อนข้างจะยากครับ มิม มิม ตามไม่ติดป่ะ ตามไม่ติดเลยป่ะ ไม่ติดเลยป่ะ โอ้ แย่เลยครับ ดึงแล้วดึงแล้ว
ไม่ มันขวางน่ะ
ฮะ อะไร
มันดึงแท็ก
แท็กมันขวางมาฝั่งนี้ มันต้องดึงไปฝั่งนู้น
ดันแท็กเลย ให้มันไปอย่างนี้
อ๋อดันแท็กให้มันให้มันมามุมนี้ใช่ไหม เอามาดูมุมนี้ครับ เอาไม้มาแล้ว โอ้ ช่วยกันดีมากครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กก็หลุดอีกด้วยเนี่ยเดินไปเดินมาเจ้าเนี่ย หลุดแล้วหนึ่งครั้ง ช่วยนะ โอ้
เสียสาเครียดจัดเลย
เครียดอะไร
อัดยาน่ะ
อ๋อ
บอกเมื่อไรจะขึ้นเลย
<laughs> เครียดจัดเลยนะเอาเดี๋ยวช่วยกันครับ ต้องมีตัวนี้แหละ หนุนล้อหนุนแท็กไว้ครับ จะทำการดึงแล้ว เหยียบไปลูกพี่ ดึงมาให้มันถึงแค่ตรงนี้เราก็เอากลับบ้านเลยครับ <laughs> เอา ดึงแล้วครับ ได้ไหม โอ้ยมันดึงแบบ แท็กอยู่ฝั่งนี้ครับ ยากเหมือนกันครับเพราะว่าแท็ก ไปคนละที่กันเลยมันขวางลำอยู่ครับ โอ้ ไม่ไม่มาไม่มา เอา ขยับมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ โอ้โอ้ตรงนี้ด้วยอุ้ย มาแล้วครับประมาณห้าเซน โอ้ย อ่ะถอยกัน ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวขยับไม้ใหม่ครับ ให้มันได้ตำแหน่งที่ต้องการกัน อ่ะ ไปพร้อมกันเลยครับ นี่แบบยาวๆแบบนี้เลยครับ โอ้โอ้ ยากยาก ไม่ไม้เลยครับ ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ เอ้ยตูดจะชนกันแล้วลูกพี่ <laughs> ตูดจะชนกันแล้ว อ่าเราดูมุมนี้ครับ มุมตรงนี้บ้าง ดูตูดลอยครับ เอิดเอิดโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ จันชูก็พยายามเต็มที่เหมือนกันครับ โอ้ยทำยังไงก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนครับอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนให้ช่าง ให้ทีมช่างมาดูเครื่องก่อน แล้วก็ทำการซ่อมในนี้เลยครับในบ่อเลย ถึงจะเอาขึ้นได้ครับอย่างนี้จบกัน เพราะว่าน้ำมันไหลเข้าเครื่องหมดแล้วครับ อ้าวผู้รับเหมาก็จะมาแล้วครับ โอ้ โอ้ จานชูเอาเต็มที่เลยครับ แรงมากนะฮิตาชิคันนี้ครับ เออ ฮะดูสารไม่ช่วยเลยครับ เอาช่วยหน่อยลูกพี่เออ
มาขยับมา
<laughs> อ๋อพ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 อ โอ้ยโอ้ยฮิตาชิครับใส่เต็มที่เลยครับคนเดียวกูก็จะดึงนี่แหละนี่แหละ <laughs> อ่ะ พอหมดแรงแล้วครับ ฉุดกระชากลากดึงก็ไม่ไหวแล้ว ต้องหาวิธีใหม่ครับ ต้องระดมทีมช่างมาสตาร์ท ให้เจ้า อ่าสองสองห้าติดก่อน ดี เอ็กซ์ สองสองห้า เรื่องของเรื่องมันติดเครื่องไม่ได้ใช่ไหมครับ
ฟิวมันขาดหรือเปล่าฟิวไหมนะ
ฟิวไหม
อ่า
อ๋อเลย
เช็คฟิวเลย
โอ้
เช็คกล่องฟิวเลยช่าง
โอ้ สั่งช่างเลยครับ
อืม
สั่งเลยบ่ แฮ่แฮ่แฮ่ เสียชาติครับ เดี๋ยวเขาเอาบุ้งกี้ ใส่สักทีหนึ่งดินี่ <laughs> สวัสดีครับ ฮะ
นี่
เดินไปไหน
นี่นะไปไม้
ไปทำไม
ไปเหยียบไม้
โอ้
เจ๊เจ๊เจ๊แต่ไม่ติด
อันนี้เขาบอกว่าอะละอะลายอยู่นี่
อุ้ยอุ้ย
มุนอุ้ยปุ้ย เสียชาติว่ามุนอุ้ยปุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าขึ้นได้ก็สงสัยจะนั่นแหละคืนให้บริษัทเลยครับ ไม่ต้องซ่อม
เราศูนย์เราศูนย์
เออมันลากมาได้ไกลเลยดิ ลากมาได้ประมาณ เกือบหนึ่งเมตรอ่ะ นี่แต่ก่อนอยู่นู่นมุมนู่นอ่ะ
โอ้ถ้าแท็กมันอยู่แนวมันไปแล้ว
โอ้ยท่านใช่ เห็นจมอยู่สุรินทร์น่ะเขาถอดเฟืองออกดิ เฟืองตัวเดินน่ะ
โอ้แล้วลากเลย
ลากแต่อันนี้มันไปขัดอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันพอถอดเฟืองตัวเดินออกทีนี้ดึงขึ้นเลยอ่ะ
มัน
เออลากมาเลย อันนี้เฟือง
อันนี้เหมือนมันต้านอยู่ไหม
อ่าใช่อันนี้มันขวางด้วยแล้วก็มันต้าน แล้วก็เฟืองมันไม่ได้สตาร์ทเนาะ มันก็ไม่ทำงานเลย เหมือนกับเหมือนแบบนี้ โอ้ แบบแบบนี้เหมือน เหมือนแบบตุ้นลูดอ่ะ <laughs> ตุ้นลูด เอายกแขนขึ้นเลยครับโอ้
โอ้ลืม
ท่านี้เป็นไง โอ้ยช่างทรมานเหลือเกิน ทรมานมาก
ดูนะ
ดูครับ ใครจะสูญเสียกว่ากันครับ
ขึ้นได้ครับ
นะ
เอาให้ขึ้นได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จริงแล้ว เดี๋ยวผมจะจับจับปลาเลยเนี่ย จับขาก่อน
ตอนนี้เสียชาติก็ ลุ้นเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีทางมัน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 แนวขวาง
แนวขวางเนี่ยมันมันแท็กมาฝั่งนี้
ใช่ใช่แท็กแท็กมันขวางอยู่ครับพี่น้องมันขวางอยู่ ถ้าแนวยาวก็ไหลไปเลยครับ สบายมาก
อันนี้ทีมงานช่างด้วยนี่ โอ้ เดี๋ยวนี้ดึงอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้สนใจพระเนนเลยนะเนี่ย ขอบประตูหลุดหมดเลยครับยาง
สลิงดึงดึงแท็กมันไปนู่นเลยไหมเนาะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
มันดูดมันดูด
มันดูดนี่
ครับมัน
หาที่เกาะสลิงเอาเดี๋ยวผมจะดึงสลิงให้หน่อย
อันนี้ อันนี้บอบช้ำมาก คันนี้ <laughs> ตั้งแต่รถติดมาคันนี้บอบช้ำที่สุดละ
อู้ลำบากมากเลย
วันนี้น่าจะประมาณตีสองครับ หรือว่าสองนาฬิกา ถึงจะขึ้น <laughs> ใช่ไหมเสียจัด
ครับครับเดี๋ยวผมไปหาผมไปดึงสลิงช่วยไป
แม่มีสลิงอยู่แล้วไปเอาไป
ไปช่วย
ไปช่วยดึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าเดี๋ยว มิมมิมมีที่เกาะสลิงมา เดี๋ยวดึงเดี๋ยวเอาสลิงมาไปช่วย เอาสลิงไปเกาะเนาะ เกาะเมื่อกี้มันแรงไม่พอพี่น้อง
อ่า
แนวขวางด้วย
ต้องเอามาสามคันครับ ดึงสลิงด้วยโอ้ย
อย่างนี้ดึงดึง
มันมาอะไรนี่
คว่ำเลยด้วยนี่
น้ำมันเข้าแล้วเนี่ย โอ้ยับ ขวางก็ดึงอย่างเดียวเลยครับไม่ได้สนใจอะไรดึงอย่างเดียวเลยครับ
ไปแล้วไปเฮ้ยไปเนี่ย
ไปแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
นิดนึง
อ่ะ อ่ะ อือ อือ โอ้ เอ๊ะอย่างนี้ต้องซ่อมเครื่องก่อนไหม เนาะ
ไม่เอาไอ้นั่นมาล่อไว้ เอาเอา
เอาเบนซินเหรอ
ล่อไปไปกินล่อไปละเดี๋ยวเดี๋ยวไปชุบกันก่อน
เอาไปชุมกันก่อนนี่มันมาแล้วครับ
อ่าอ่า
อ่ามาแล้วครับนิดหน่อย
ไม่ไม่มัน
เฮ้ย
เฮ้ยมาเว้ย
ให้มันพ้นจากน้ำก่อนเนี่ย อ่าได้แล้วได้แล้วโอ้ ฉุดกระชากลากดึงครับเต็มที่เลย
ใช้โบเข้ามา
อืม
ใครโบ เออ
<laughs>
ปฏิเสธเลยพี่น้อง
ปฏิเสธ อ่าได้แล้วครับมาประมาณหนึ่งเมตรแล้วครับพ้นจากน้ำแล้วครับ
ประมาณสามสิบเซน
พ้นจากระดับน้ำแล้ว
อ่ะ
เอาเต็มที่เลย
คือคือแล้วคือแล้ว ฝนก็จะมาพี่น้อง
เออ <laughs> โอ้ย เปลืองเชื้อเพลิงไปประมาณ
Green
ห้า
Green
ห้าหกลิตรแล้ว
อ่ะขยับได้ประมาณสามสิบเซน
อ่ะพอพักก่อนกินข้าวกันไหม <laughs> กินข้าวกันไหมพี่น้อง อ่ามันพ้นจากน้ำแล้วครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ เริ่มไหลออกจากห้องเครื่องแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ อำลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับเอาไว้ชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ